بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะแฟนเพจบ้านอันเกาซัรพี่น้องครับวันนี้รายการสายธารสานใจสู่ผู้ยากไร้ของเราเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องวันนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้ามัสยิดบางอุทิศ นะครับซึ่งมีท่านอิหม่ามมุสตาฟาและอิหม่ามอนุสรณ์องค์อาจเป็นอิหม่ามนี่ผมมาเร็วนะครับนัดกันไว้ว่าจะไปดูบ้านที่เราจะไปช่วยสร้างกันแต่ว่ามาเร็วก็ต้องมารออิหม่ามก็เลยใช้เวลาตรงเนี้ยพูดคุยเรื่องมัสยิดนิดนึงก่อนนะครับมัสยิดบางอุทิศเป็นมัสยิดค่อนข้างเก่านะครับอายุ100 กว่าปีตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงถนนเจริญกรุงก็จะเป็นถนนสายแรกของกรุงเทพมหานคร นะครับถ้าคนไม่รู้จักว่าอยู่ตรงไหนก็นึกถึงว่าเยื้องกับเอเชียทิก นะครับอยู่แถวถนนตกเยื้องกับเอเชียทิกก็เป็นถนนเก่าแก่แล้วครับพี่น้อง นะครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมสัปปุรุษของท่านอิหมัมอนุสรณ์ซึ่งเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะยากจนเราต้องการความช่วยเหลือนะครับก็เป็นรายการที่พี่น้องคงจะต้องมาติดตามแล้วก็ดูกันว่าเราจะช่วยครอบครัวนี้อย่างไรนะครับก็ระหว่างที่ผมรอท่านอิหมัมอยู่ผมก็จะไปลงพื้นที่ก่อนนะฮะเพื่อไปดูผมเองยังไม่เคยมานะแต่ถ้ามาแล้วก็จะไป survey นะครับแล้วก็พอหลังจากวันนี้ผมก็จะลงพื้นที่ภาคใต้ใน3จังหวัดนะครับเราก็จะไปลงพื้นที่หลังจากที่เราได้จัดงานนะครับสายธารสู่ผู้ยากไร้โดยมีท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาและมีท่านจุฬาราชมนตรีมาร่วมให้กำลังใจนะครับจนงานของเรานั้นประสบความสำเร็จอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็สามารถที่จะนำเงินจำนวนต่างๆเหล่านี้ไปช่วยเหลือพี่น้องได้นะครับตั้งใจว่าปีนี้นะครับกว่าจะถึงธันวาเนี่ยน่าจะทำสร้างบ้านได้สัก 15-20 หลังแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ยังต้องการความช่วยเหลือนะครับการมีส่วนร่วมของพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะไปดูบ้านที่เป็นเป้าหมายที่เราจะไปเยี่ยมนะครับก็ดูมัสยิดโดมอันนี้ลักษณะจะเป็นเหมือนของจีนนะพี่น้องนะฮะแล้วเดี๋ยวท่านอิหมัมมาก็เดี๋ยวได้คุยกับท่านอิหมัมอีกครั้งหนึ่งอ่ะตอนนี้เราไปข้างในกันก่อนไปเชิญครับ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องครับเมื่อกี้เราได้ชมบรรยากาศหน้ามัสยิดสวยงามนะฮะมัสยิดบางอุทิศเก่าแก่ครับ100 กว่าปีอยู่ริมถนนเจริญกรุงนะฮะภาพของมัสยิดก็สวยงามแล้วหลังมัสยิดพี่น้องผมวันนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นบ้านหลังมัสยิด เราไปเที่ยวกันที่ต่างจังหวัดไปช่วยเหลือพี่น้องที่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะในพื้นที่3จังหวัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราก็เห็นสภาพของความยากจนของพี่น้อง นะครับบางทีเราก็ไม่นึกนะฮะพี่น้องว่าในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีสภาพที่ไม่ต่างกันกับที่เราไปภาคใต้หรืออาจจะแย่กว่า นะครับหรืออาจจะแย่กว่านี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับซึ่งผมได้รับการประสานงานจากท่านอิหม่ามอนุสรณ์องค์อาจหรือท่านอิหม่ามฟานะครับจริงๆนัดกับท่านแต่ท่านมีประชุมอยู่ที่คลองเก้านะฮะผมก็ไม่เร่งรัดผมก็เลยคุยแต่ว่าเราก็ได้ตัวแทนนะครับเป็นกรรมการมัสยิดฝ่ายกิจกรรมพิเศษชื่อฮัจญีมะฮ์มูด ฮัจญีมะฮ์มูดกองเปงนะครับเป็นคนคลองสามวาแต่เป็นกรรมการมัสยิดที่นี่นะครับก็ได้พาเข้ามาเป็นบ้านเก่าๆเอาว่าเก่า อายุไม่รู้เท่าไหร่แหละนะฮะถ้าเป็นคนก็วัยสุดท้ายแล้ว พี่น้องครับมันเป็นกรณีที่น่าสนใจในสังคมกรุงเทพเรานะครับข้างหลังผมนี่อิหมัมก็ไปกันทุกที่แหละเลยก็เลยชวนมานี่ซ้ายขวามือผมชื่ออะไร ชื่ออะไร
อาเซียค่ะ
ชื่ออาซียะนามสกุล
นึกสมหวังค่ะ
นึกสมหวังแค่นึกอ่ะพี่น้องนะนึกว่าจะสมหวังแต่ยังไม่อ้าวนี่น้องชาย
อิบรอฮีม นุสมหวังครับผม
อิบรอฮีม นะสองคนพี่น้องนะครับพี่ก็ทำงานแล้วอายุก็30กว่าแล้วแล้วก็ทำงานอยู่ที่เอเชียทิกนะฮะส่วนน้องก็ยังเรียนอยู่อายุ21แต่เรียนยังไม่จบเพราะว่า บางทีก็ต้องหยุดเรียนเป็นปีๆไปนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องดูด้านขวา นั่นแหละครับนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ น้องเรียนไม่จบเนื่องจากว่าต้องดูแลมะ นะครับต้องดูแลมะอายุ50กว่าเองแต่ว่าอยู่ในสภาพ นะฮะติดเตียงอย่างเนี้ย นะฮะอยู่ในสภาพติดเตียงมาเป็นเวลา5-6 ปีแล้ว 5-6 ปีแล้วนะฮะจากคนที่เคยทำมาหากินนะครับดูแลลูกลูกจบก็ช่วยกันทำงานแต่พอมะป่วยนะฮะน้องเรียนพี่ทำงานคนเดียวนะครับก็เป็นปัญหานะครับแล้วก็สภาพบ้านพี่น้องเอาว่าดูไม่ได้ผมก็นึกไม่รู้จะทำอะไรยังไงแล้วมันลำบากพี่น้องลำบากเนื่องจากว่า พื้นที่กรุงเทพเนี่ยมันชิดกันหมดเลยเมื่อกี้เดินมา คณะทำงานผมตัวใหญ่หน่อยยังต้องเอียงเดินเลยพี่น้องเดินเต็มที่ไม่พอซอยมันเล็กมากประมาณ50 เซน นะครับแล้วก็อยู่กันแออัด นะฮะอยู่กันแออัดเรียกว่าถ้าเป็นช่วงโควิดมันนั่งอย่างนี้อันตรายเลยนะครับเพราะว่า อากาศถ่ายเทไม่ได้เลยนะถ่ายเทไม่ได้เลย พี่น้องครับนี่คือไหนลองเล่าสิมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราตอนนี้แต่งงานแล้วยังคงยากแล้วแหละเพราะว่า ต้องดูแลมะน้องอีกอะไรอีกใช่ไหมก็ต้องทำงานคือหยุดงานไม่ได้อะนะหยุดงานปุ๊บก็คือน้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
ใช่ ก็หยุดงานไม่ได้
มะเองก็ เวลามะไปโรงพยาบาลทำไงเรา
ก็ช่วยกันอุ้มออกไปรักษา
แบกออกไป
แม่
ใช่
อย่างดีว่าตัวเราใหญ่นะถ้าตัวเล็กๆตายเลยนะ มะเป็นอะไรมะเป็นอะไร
ตอนแรกม้าเป็นพาร์กินสันเป็นทั้งพาร์กินสันแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ
อัลไซเมอร์ด้วยแต่ก่อนมะทำงานอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะอยู่ตรงข้ามวัดลาดอะค่ะ
อ๋อยัง ทำงานได้แต่พอเป็นตรงนี้วัดตาสิงขอนเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นแม่บ้านแล้วพอเขา ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ก่อนค่ะ แล้วก็อึเรี่ยราดจำทางไม่ได้ใส่
แล้วทำไมมันมาอยู่ในสภาพนี้ล่ะ
เขาเป็นแผลกดทับค่ะ
อ๋อพอเป็นแผลกดทับเรื้อรังไปเรื้อรังมาก็อยู่สภาพนี้เป็นเวลา
จนตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ด้วย
ตอนนี้ยังเป็นอยู่เลยค่ะ
ยังรักษายังไม่หาย
5-6 ปี 5-6ปี
ยังไม่หายขาดเลย
ใช่
พี่น้องครับเราดูพี่น้องเราในกรุงเทพ นะครับแล้วสภาพอย่างนี้เนี่ย เวลาอาศิยะออกไปแต่งตัวออกไปทำงานเนี่ยคนคงไม่รู้หรอกก็คงต้องแต่งตัวสวยแล้วนะเพราะเราต้องไปเป็นแคชเชียร์เป็นอะไร
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่าสภาพของความเป็นจริงในชีวิตเนี่ยมันไม่สวย นะครับน้องเองก็ต้องพยายามที่จะเรียนให้จบ อย่างน้อยถ้ามีงานทำ ก็คงจะช่วยเหลือกันได้บ้าง
คือเราสองคนจะโคกันค่ะ คือตอนแรกหนูก่อนหน้านี้หนูไปทำงานศาลาว่าการค่ะ ไปทำงานเป็นทันตกรรม
อืม
ซึ่งตอนนั้นหนูได้ทำงานวันละ750 บาท ซึ่งถ้าวันไหนเนี่ยไม่ทำก็คือไม่ได้
โอ้ได้เยอะ บัตรรายวันเป็นรายีวัน
วันไหนม ใช่ค่ะ วันไหนมีวันหยุดนะคะตฤกษ์ก็ไม่ได้ทำ
จบอะไรแล้วไปทำทันตกรรม
หนูจบภาษามานะคะแต่ว่าคือเนื่องด้วยหนูตกงานแล้วหนูมีงานอะไรทำก็คือทำไปก่อน
อ๋อ คือไม่ต้องเลือกแล้วนะไม่ต้องเลือกหรอก
ใช่คือทำไปก่อนค่ะ แต่ช่วงนั้นนะคะน้องหนูไม่ได้เรียน น้องหนูไม่ได้เรียน
อืม
เลย drop ปีหนึ่งที่จะดูแลน้อง
ก็คือหนูไปทำก่อนช่วงเช้า แต่คราวเนี้ยค่ะน้องพอผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยน้องก็อยากจะไปเรียนละ หนูก็เลยต้องลาออกงานประจำที่ทำงานช่วงเช้าเนี่ย
อืม
เพื่อที่ได้
อ๋อให้น้องได้มีโอกาสได้เรียน
ไปทำงานตอนกลางคืน
ก็โอเค ก็ดีแหละอย่างน้อยการเรียนมันก็ทำให้เรามีอนาคตมีทางเลือกในอนาคตนะ
ใช่ ใช่ พอเราสับกันมาคราวนี้ไปทำงานที่เอเชียทีคเนี่ยไปทำงานก็คือเริ่มตั้งแต่3 โมงเย็นหรือประมาณ 4 โมงก็คือ
ก็คือน้องกลับมาละ
ใช่
น้องกลับมาละ
ประเด็นคือต้องดูแลมะ
ถูกต้องค่ะยังไงก็ได้อย่าขาด
อืม
คืออย่าง
โอเค
เพราะว่าเขาต้องคอยดู
น้อยคือสลับกันซึ่งกันและกันได้
โอเค
ต้องคอย
มันจะ
แล้วเป็นไงครอบครัวนี้เป็นไงท่าน
ดูตลอด
ครอบครัวเนี้นะฮะครอบครัวนี้แต่ก่อนใช่ครับ
อยู่เป็นคนที่นี่ใช่ไหม อืม ถือ
ครอบครัวเนี้ยเป็นคนแต่ก่อนเนี่ยอยู่กันเนี่ย10 กว่าคนนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยอยู่กันในเนี้ย
แล้วตอนนี้กระจัดกระจายไปบ้างตายไปบ้าง
ไม่ได้กระจายเสียไปหมดแล้ว
เสียไปหมด
เสียหมดแล้ว
ก็เนี่ยเหลือเท่าที่เห็นเนี่ย
แล้ว
แล้วก็มีอีก2
อ๋อ
คนใช่ไหม
เหลือสองคนแล้วก็เหลือป๊าหนูคนสุดท้ายแล้วค่ะแต่ว่าป๊าเขาไปอยู่ประจำข้าราชการอยู่ที่ต่างจังหวัดซึ่งว่าเขาก็โอนเงินมาก็ช่วยดูแลตรงมะตรงนี้แต่ส่วนเรื่องในบ้านทุกอย่างค่าใช้จ่ายในบ้านคือหนูหมด
เออ
โอเค พี่น้องครับตอนนี้ประเด็นที่ผมมาเชิญชวนเนี่ยที่อิหมัมอนุสรณ์องค์อาอิหมัมฟาได้ปรารภกับเราตอนไปจัดงานท่านบอกว่าโอ้ต่างจังหวัดลำบากนะแต่ว่าในกรุงเทพก็มีลำบากเขาก็เลยพามาดูเราก็เห็นจริงๆนะครับไอ้เรื่องความเป็นอยู่ประจำวันก็คงจะ พอช่วยตัวเองกันได้บ้าง นะครับก็ลำบากหน่อยแหละน้องต้องเรียนมะก็อยู่ในสภาพนี้แต่ความเป็นอยู่พี่น้องนะครับเราก็คงจะใช้แนวทางเดียวกับที่เราทำกันที่พื้นที่ภาคใต้นะครับเราคงเปิดเชิญชวนพี่น้องครอบครัวนี้นะครับมีการช่วยเหลือจากพื้นที่บ้างแล้ว
ใช่ครับ
นะครับพื้นที่ช่วยเหลือแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมือนกับทางนู้นเรารับหนึ่งเลยที่นี่อิหมัมฟาบอกกับผมว่าไอ้ประธานเนี่ยมีอยู่แล้วรวมเงินได้เกือบแสนแล้วนะ เราจะทำยังไง ผมก็ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันก็เรามาเปิดรับได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราก็มาช่วยกันแต่ก็ไม่ใช่ง่ายนะพี่น้องว่าจะรื้อสร้างใหม่หรือจะต่อเติมผมยังนึกไม่ออกนะฮะแต่ยังไงก็ให้มีเงินก่อนแล้วเดี๋ยวเรียกช่างมาคุย นะความจริงคุยกับช่างแล้วแต่ไม่ได้ทำเขาก็เลยไม่รอนะเขาก็มีช่องทางของเขาที่เขาต้องไปทำมาหากินพี่น้องครับเราก็มีสมุดบัญชี
ใช่ ใช่
เหมือนเดิมฮะเราจะไม่บริจาคผ่านเรานะครับพี่น้องเห็นว่าครอบครัวนี้ของไอชาเนี่ยนะครับก็เป็นครอบครัวที่พี่น้องน่าจะสนับสนุนให้โอกาสเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับได้มีโอกาส ลืมตาอ้าปากนะครับสามารถที่จะไปซื้อเสื้อผ้าตัวเองได้บ้างแทนที่จะเอาเงินทั้งหมดมาทุ่มตรงนี้นะครับผมก็ขอดูบัญชีมาเปิดมาบัญชีพี่น้อง มีเงิน เข้ามาตั้งแต่สมัยนู้นนะพี่น้อง ปี 19นะครับก็คงไม่ได้ขยับเลยเข้าครั้งเดียว นะครับวันนี้เราจะเอาบัญชีนี้ตามเลขนี้เลยครับพี่น้อง นะถ้าพี่น้องต้องการที่จะช่วยสองพี่น้องกับมะของเขา นะครับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง นะฮะมีบ้านที่ดีกว่านี้สักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมถ้าช่างบอกซ่อมได้ก็จะซ่อม ถ้าซ่อมไม่ได้หรือสร้างก็โอ้เรื่องใหญ่นะนั่งกันตรงนี้ดีที่สุดแล้วนี่เขาเลือกที่ที่ดีที่สุดในบ้านให้แล้วข้างบน หลายห้องหลายห้องนอน2ห้องน้ำแต่ใช้ไม่ได้สักห้องหนึ่งข้างบนนี่ก็คงไม่ขึ้นนะเนาะ
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวคณะทำงานลองไปถ่ายเป็นอินเสิร์ตดูถึงสภาพบ้านนะครับบ้านกับคนที่นอนไม่ต่างกันก็เหลืออีก2ชีวิตที่ยังต่าง นะครับพี่น้องครับพี่น้อง บริจาคกันเข้ามาตามเลขบัญชีนี้นะครับธนาคารกสิกร แล้วก็สักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะให้ท่านอิหม่ามนั้นรวบรวม นะครับรวบรวมเงินแล้วเราก็จะปรึกษากับช่างในพื้นที่นะครับว่าเราจะมา ซ่อมแซมหรืออะไรยังไงแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำภาพไปให้พี่น้องได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งเพราะหลังจากวันนี้อีกสักอาทิตย์หนึ่งผมก็จะลงใต้10 กว่าหลังที่ภาคใต้พี่น้องทำหนึ่งแล้วนะครับขอบคุณขอชุกรต่อละสตาลาขอบคุณพี่น้องจำนวนมากเลยที่ไปร่วมงานสายธารสานใจนะครับเมื่อวันที่5 พฤษภาคม เราได้รับเงินบริจาคจำนวนมากพี่น้องซึ่งเราก็คงสามารถช่วยพี่น้องที่น้ำท่วมที่ภาคใต้ได้อะไรได้มากพอสมควรก็ตั้งใจว่าสัก15หลังถึง20หลังแล้วไปเยี่ยมอีกสัก 30-40 ครอบครัวแต่ก่อนที่จะลงไปเราก็มาดูใกล้ตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไปไกลตัวใกล้ตัวก็ยังเดินไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับก็ช่วยกันทุกที่ที่มีโอกาสนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับก็เชิญชวนพี่น้องหน่อยเราลำบากยังไงเชิญชวนให้เข้ามาร่วมบริจาคให้เรา
ไงก็ขอ ความกรุณาพี่น้องชาวมุสลิมด้วยนะคะ ทุกวันนี้คือหนูก็คือเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ก็คือ ไม่มีโอกาสได้ซื้อเสื้อผ้าเหมือนคนอื่นๆเขาอะค่ะ ก็ได้เงินเดือนมาก็ ไหนแม่บ้าง ไหนค่าใช้จ่ายในบ้านบ้าง คือทุกอย่างคือหนูแทบจะไม่มีของส่วนตัว ตัวเองเลยอะค่ะ ก็ขอความกรุณาด้วยนะคะ
พี่น้องครับผู้หญิงวัยนี้เนี่ยความจริงเป็นวัยที่ สามารถเริ่มต้นชีวิตเองได้นะฮะหมายถึงอาจจะมีครอบครัว นะครับมีครอบครัวแล้วสามารถเริ่มต้นชีวิตได้แต่ว่าพอเรามาเห็นสภาพก็คงจะพอ ประมาณออกนะครับพอประมาณออกแล้วน้องชายก็เหมือนกันก็ขยันเรียนอีกไม่นานแล้วใช่ไหมจบมาก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็มาช่วยกันในเรื่องของบ้านของอะไรกันก่อนนะขอดุอานะละหมาดขอดุอาเยอะๆแล้วก็มะเราก็ดูแลไปนี่ผลบุญทั้งนั้นแหละ นะมะเราเนี่ยมีผลบุญให้เราอย่างมหาศาลเลยบางคนมะไม่มีแล้วมันนึกอยากจะดูแลมะนะตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ประเสริฐกว่าการได้ดูแลนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่านี่แหละอัลเลาะห์ทดสอบเราแล้วก็ทดสอบในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราด้วยส่วนเรื่องนี้ก็ขอดุอาเยอะๆให้คนเขาจะร่วมบริจาคแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะคุยกับท่านอิหมัมอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็คงได้ทำแหละเดือนหน้าก็คงจะมาดูอีกทีหนึ่งนะก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องฝากนะครับตามเลขบัญชีนี้เลยเลขบัญชีของไอซาเองเลยนะครับแล้วก็ส่วน เราจะทำอะไรได้แค่ไหนถือพี่น้องจะบริจาคมากบริจาคน้อยคงไม่เป็นประเด็นเท่าไหร่เพราะว่าแถวนี้เขาก็ร่วมกันบริจาคมาบ้างแล้ว
ครับ
นะครับเราก็จะเอาเงินของพี่น้องมารวมแล้วก็ดำเนินการให้แล้ว ให้ดีกว่านี้แหละนะให้ดีกว่านี้อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวยังไงวันที่1 2 3 4พี่น้องติดตามผมนะครับผมอยู่ในพื้นที่3จังหวัดเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันหน้ามัสยิดกรือเซทุกครั้งที่ลงใต้ผมจะไปอยู่ที่หน้ากรือเซติดตามนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้จากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์